เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอสซันคนหล่ออีกเช่นเคยนะฮะทุยคนหล่ออีกเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เรามาพบกับเกม Lucky Neko อีกเช่นเคยนะครับ กับเป็นเออกับทุนหนึ่งร้อยดิวะ ผมเอาทุนมาหนึ่งร้อยนะ จะปั้นให้ดูนะครับ มีสูตรนะ เหมือนเดิมครับผมจะใช้สูตรผมนะครับ อันดับแรกนี่เริ่มต้นที่ห้าบาทแล้วกันนะ เราจะไม่เล่นแบบ เออค่อยๆไปนะไม้ละหนึ่งบาทอะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ใช่นะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนใจร้อนนิดนึงนะเวลาปั้นทุนเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าจะเอาแบบห้าบาทไปเลยนะ ถ้ามันเข้า scatter อย่างน้อยมันก็ได้แบบพุ่งไปเลยนะครับ เอาละอันดับแรกเนี่ยมาที่ไม้ห้าบาทก่อนนะครับ แล้วเราจะไปต่อด้วยไม้เท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่ที่กำไรนะฮะ มาดูกันครับผมว่าเราเนี่ยจะขึ้นไปได้ไหมนะ โอ้โหห้าบาทนะฮะนี่แหละครับข้อเสียของทุนน้อยนะ คือเราเล่นมาห้าบาทนะดูกดไม่กี่ครั้งเนี่ยเหลือสี่สิบเจ็ดบาทแล้วเพื่อนๆไอเวน เออมาครับผมไม่เชื่อเป็นไง นี่แหละฮะถ้ามันโชคดีเข้า scatter แต่ต้นเนี่ยมันสามารถปั้นขึ้นไปอีกได้นะ ขอแตกมาสักสองร้อยเนี่ยผมว่าโอเคแล้วครับผมมาห้าบาทนะ ตอนนี้ขอเก็บคูณมาก่อนนะครับ แต่ว่าไม่รู้คูณจะได้หรือเปล่าเนี่ยสัตว์เอ้ย เฮ้ยมาครับผมคูณโคตรเยอะผมคูณสิบสองมาเลยครับผมสามสิบหกบาทนะน้อยจุง แต่ก็แตะ big win ได้นะสามหกบาท ก็มาห้าบาทไง ไปกันต่อ มาอีกเต็มแผงครับผมห้าสิบสองบาทมันต้องแบบนี้ครับผมกำไรเรามาแล้วนะ คูณสิบแปดคูณยี่สิบอืมสิบบาทก็เอามาดิ เราขอแค่ combo เน้นๆก็พอนะครับ หกสิบสองบาทโอเคเห็นไหม เริ่มมาแล้วฮะ เหลืออีกสี่ครั้งนะ นี่ถือว่าคูณเข้าดีมากเลยนะเพื่อนๆหมายถึงว่าจำนวนที่เราได้คูณเนี่ยถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยคูณยี่สิบเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าที่มันแตกน้อยเนี่ยเห็นไหมร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคือไม่น้อยนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราเล่นไม้ห้าบาทนะ มันแตกมาร้อยกว่าบาทนี่คือว่าเออห้าบาทแรกหนึ่งร้อยอ่ะดูดิ กำไรผมมาแล้วครับสองร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้ามันเข้าดีก็เป็นอย่างนี้ฮะ แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อ future ในเกมแมวนะครับเพราะว่ามันเกลือนะฮะเกลือจริงนะโคตรเค็มนะเค็มจัดๆเลยนะยิ่งกว่าน้ำปลานะเออเกลือแม่งเค็มกว่าน้ำปลาแล้วนี่ผมก็ลืมไป big win ครับผมเท่าไหร่สองเจ็ดหก พระเจ้า เห็นไหมไม่ใช่เล่นนะ บวกมาห้าร้อยครับผม เนี่ยฮะดูดิ กำไรล้วนๆครับผม จากหนึ่งร้อยมาเป็นสี่ร้อยครับตอนนี้เป็นหกร้อยละกำไรมาห้าร้อยครับผม ยิ่ง lucky neko เนี่ยยิ่งได้คูณเยอะเนี่ยกำไรก็ยิ่งมาตามนะครับถึงบอกว่าให้เราเนี่ย ลุ้นคูณอันแรกก่อนนะสิบครั้งแรกอ่ะเอ้ยประมาณห้าไม้แรกเนี่ยอยากให้ลุ้นคูณก่อนนะ ส่วนห้าไม้สุดท้ายเนี่ยขอเป็น combo แตกโบบะก็ได้ครับผม เนี่ยดูดิ ไม้ห้าบาทนะเพื่อนผมหกร้อยกว่าบาทนะผมไปเลย ไม้ยี่สิบนะ ก็ผมจะไล่ห้า ยี่สิบ สี่สิบ หนึ่งร้อย แล้วก็สองร้อยทำได้เยอะจริงเนี่ยเป็นสี่ร้อยครับโอ้โหเชี่ยเมื่อกี้ซูชิ เต็มหน้าครับผม เสียดายไม่ติดคูณนะโอ้โหบวกมาจะพันหนึ่งละ คือเมื่อกี้ได้ซูชินะมันเลยบวกมาติดวายไหมคิว สวยไอสัตว์สี่สิบสี่บาทไอ้เหี้ยนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ What the fuck เมื่อกี้ได้มีคูณนิดนึงนะบอกเลยว่าบึ้มบั่มมากมากนะ เพราะมันติดคูณมาครับผมสี่ร้อยหกสิบหกบาทเป็นไงเป็นไงจับพันหนึ่งแล้วฮะ เนี่ยฮะถ้าโชคดีเราจะปั้นกำไรเร็วมาแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเราโชคร้ายเนี่ยอาจจะหมดตูด หมดตูด ไปครับ เปลี่ยนไม้ทุกครั้งเนี่ยมันจะมี scatter ไหลมาทุกครั้งนะแต่ว่ามันต้องลุ้นนะครับผมบางทีเราต้องยื้อสักนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่ยื้อเนี่ยมันจะเข้าเลยนะครับมันก็แล้วแต่จังหวะและเวลาของมันด้วยนะตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นช่วงประมาณสักบ่ายสองกว่านะครับผม แล้วเวลาเนี่ยผมว่าไม่ได้เกี่ยวหรอกเวลาเนี่ยแต่ว่า บางทีมันก็เป็นเอ่อ อะไรนะ timing ของมันนะ จะเข้าไม่เข้าเนี่ย ไป โบะเข้ามา ผมอยากได้ scatter อย่างเดียวนะตอนนี้นะ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมเนี่ยปั้นทุนได้กำไรได้นะฮะ สี่บาทเอ้ยแปดบาทนะผม อ่าเคคูณสี่มา เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ครับผมร้อยหกสิบบาทนะผมขอติดมาอีกนิดนึงอือหืออยากได้ scatter นะ คือ Lucky Neko เนี่ยมันดีตรงนี้ฮะในการแตกนอกของมันเนี่ยก็ยังดีกว่าเกมเอ่อเกมอื่นอยู่นะเพราะว่ามันจะคูณไปเรื่อยครับผมถ้ามันติด combo เนี่ย ไปครับ เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบสี่บาท big win มานะ สี่ยี่สิบสี่บาทโอเค ตอนนี้ผมรอ scatter อย่างเดียวนะครับผมไม่รออะไรเลยนะ มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมเนี่ยอยู่ได้นะ ไอแมวนรกสองใจ ไป โบะมา scatter มาเพื่อน มาเหอะพี่ขอพี่ขอโอ้โหซูชิ ได้อะ สี่สิบแปดบาทเก้าฮะ เนี่ยฮะถ้าเราเล่นไม้น้อยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปสวยครับผมเข้า scatter ไม้สี่สิบพอดีฮะ คือไม้ยี่สิบเนี่ยผมมันไม่เข้านะผมเลยเปลี่ยนนะไม่งั้นน่าจะแบบโดนดูดยาวๆนะครับ เนี่ย ห้าไม้แรกเนี่ยเน้นคูณนะฮะไม่ต้องเอา combo ได้ขอแค่เน้นคูณมาแบบโบบะนะ ดูครับผม ดูครับผม สามพันสองร้อย มาแล้วเพื่อนๆเป็นไงแค่คูณเข้าชีวิตเปลี่ยนพัดต่อหรือเปล่าโอ้โหอยากได้พัดมากกว่า พัดติดวายมาเพื่อน ไอ้สัตว์เอ้ยพัดไม่ติดวายมานะ สามพันสี่ ครับโบ๊ะเดียวรู้เรื่องครับผมเมื่อกี้นะมันเข้าเต็มแผงฮะ อันนี้ขนาดแค่คูณแปดนะเพื่อนๆได้คิดดูว่าถ้าคูณสิบขึ้นเนี่ยจะขนาดไหนนะครับ ไป ครั้งที่สี่ สามพันกว่าบาทแล้วผม สี่พัน นะจากหนึ่งร้อยนะครับอย่าลืมว่าจากหนึ่งร้อยนะ ดีว่า scatter เนี่ยมันเข้าไม้อ่าไม้ห้าบาทตอนแรกนะเนี่ยโอ้โหคูณมาเพื่อนดูเพื่อนดูว่าผมเก้าร้อยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ ดูสิครับ เก้าหกศูนย์ครับผม บึมบั่มมาเลย ยี่สิบแปด คูณยี่สิบแปดนะครั้งสุดท้ายโอ้โหไม่ให้เลยสัตว์เอ้ย ทุกครั้งเลยนะไม้ไอ้ scatter เนี่ยมาสุดท้ายเนี่ยไม่เคยให้ผมเลยนะไอ้ lucky neko เนี่ย ไอ้เหี้ยแป๊บๆจะห้าพันป่ะห้าพันสองครับผม ไปฮะวัดใจ วัดใจแม่น้ำคงคา โบะเข้ามาคูณสองเท่าไหร่ครับสามร้อยหกสิบบาทไม้หนึ่งร้อยนะ ที่ผมกล้าเล่นเนี่ยเพราะว่ามันมีกำไรอย่างล้วนๆอย่างเดียวเลยนะ ทุนแล้วเนี่ย แค่หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆ เออ คือไอ้จะเป็นสูตรเนี่ยมันเป็นสูตรการไล่ไม้นะครับผมของผมเนี่ยคือถ้า อ่าไม้ไหนที่มันยืดนานๆไปแล้วเนี่ยมันไม่เข้าเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยอยากเปลี่ยนไม้นะพอเปลี่ยนไม้แล้วมันเข้า scatter นะ มันก็เป็น basic แหละมันก็ไม่ได้สูตรอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆนี่น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ทำตามผมได้นะแต่ผมไม่แนะนำให้แบบว่า เออแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับบางทีเนี่ยไอ้เล่นเกมออนไลน์พวกนี้มันก็ต้องแบบมีได้มีเสียบ้างนะไม่ใช่จะได้ตลอดไปนะครับมันไม่ได้การันตีนะว่าทำตามผมแล้วมันจะได้นะแต่หมายถึงว่าเป็นแนวทางเฉยๆครับผม บางคนเนี่ยไม่ต้องทำตามก็ได้นะเล่นแบบที่เพื่อนๆเนี่ยชอบเล่นก็พอครับผม ส่วนแอสซันเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ ก็คือแบบเออเนี่ยมันได้ขึ้นมานะบางทีก็ถือว่าโชคดีนะบางทีดวงเรามาทางพวกนี้ด้วยนะครับผม มันก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะ ไป บ่นมาเยอะแล้วครับผมไปกับเกมกันต่อดีกว่านะโฟกัสกับเกมครับผม โอ้โหไม้ร้อยว่ะ scatter ไอ้ซาดไม่เข้าเลยนะ ไอหัวปลาช่อนเอ้ย สวยครับ scatter มา เดี๋ยวดูนะว่ามันได้เยอะเปล่านะถ้าได้เยอะนี่ผมจะเลิกนะ เก็บคูณมาเพื่อนห้าครั้งเนี่ยเก็บคูณมาอีกโอ้โหซูชิเสียดายมากมาลอยด้วยนะเต็มแผงเลยเมื่อกี้ แปดสิบบาท มันต้องแบบนี้ดิมันต้องแบบนี้ครับผมพันสองครับผมเข้ามาแล้วฮะ ขอคูณสิบขึ้นนะ คูณสิบขึ้นนี่มีชัยไปกว่าครึ่งครับผมแต่งมาพันสามนะ เออคูณสิบสองมาแล้วเว้ย สวยสี่แปดศูนย์นะผม บิ๊กวินสี่แปดศูนย์นะเหลืออีกสี่ครั้งครับ สอง หนึ่ง โอ้ครั้งนี้เอ้ย What the hell เชี่ยเมื่อกี้มาเจ็ดพันเพื่อน เมื่อกี้ไม่คิดว่าคอมโบมันจะเต็มแผงขนาดนั้นนะไอ้สัตว์ What the fuck เจ็ดพันหกครับผมเป็นไงอะ เมื่อกี้ติดอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะ บวกมาครับแปดร้อยครับผมหมื่นสามเฮ้ย ไอ้เชี่ย คูณยี่สิบครับผมเฮ้ยโอ้โห สองหมื่นสามเพื่อน ไอ้เชี่ย what the fuck มันโบะเดียวนะฮะคือไม้ร้อยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเข้าตอนท้ายๆนะสามไม้สี่ไม้สุดท้ายนะครับ ไอ้เชี่ยโคตรคุ้มเพื่อนๆแต่มาหมื่นหนึ่งเลยฮะ หมื่นหนึ่งร้อยครับผมเอ้ยเอ้ยถูกแล้วฮะเอ้ยหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รวมเป็นเท่าไหร่ครับไอ้เชี่ยรวมเป็นสองหมื่นหนึ่งเลยเพื่อนๆโอ้โหอยู่เลยครับ คือไม่ได้สองดอกสุดท้ายนะดอกละเจ็ดพันนะมันคูณยี่สิบเข้าพอดีครับผมกับคูณสิบแปดนะ What the fuck เอาละฮะโอ้โหไม่ ผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้เยอะขนาดนี้นะผมคิดว่าประมาณสักหมื่นเดียวก็พอครับแต่ว่ามันมันจังหวะมันได้นะ เอาละครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งส่งยุทธอ่าแล้วถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ วันนี้ผมกิน กินเป๊ปซี่ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย